กลับกล้องดีกว่า นี่ค่ะ FX4 Max นะคะ ราคา 1,189,000 บาทค่ะ แล้วก็ มาพร้อมกับชุดแต่งแบบ สไตล์อเมริกา มาพร้อมกับชุดแต่งสไตล์อเมริกานะคะ ใครเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น ชุดแต่ง Wide Body Raptor นะคะ เดี๋ยวจอยให้ดูนะ ความ สวยนะคะ ความสวยของตัวรถนะ เนี่ย เมื่อกี้เราดูกันแบบ ไกลๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้จะให้ดูใกล้ๆนะ แบบกระจังหน้านะคะ สวยมาก กระจังหน้านะคะ ติดเป็นตัว สติกเกอร์ลายธงชาตินะคะ แล้วก็เขาเป็นเหมือนแบบว่าไอ้นี่ด้วยนะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นสะท้อนแสงอะค่ะ เมื่อเวลาที่เจอแสงนะคะสาดเข้ามาตัวสติกเกอร์เนี้ยเขาจะเป็นสะท้อนแสงนะคะของ 3M สวยอะแล้วก็ตัวด้านหน้านะคะ เป็นกันชนหน้าของ Hummer รุ่น King Series ค่ะ เอาไว้ใส่เฉพาะรุ่น Raptor เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวกันชนเนี่ยเขามีขนาดใหญ่กว่าไซส์ปกตินั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ไฟหน้า Mustang นะคะทำแบบเต็มระบบเลย ตาสีฟ้าค่ะ เข้ากันนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวจอยดู ไอ้นี่ก่อน โอเค <laughs> มาแล้วนะคะ เมื่อกี้มันตัดไปเนาะ โอเคค่ะ ตัวล้อนะคะ จอยใส่เป็นล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ เนี่ย ตัวนี้มันเป็นออฟเซ็ตลบลึกถึง 51 เลยนะ เนี่ยค่ะ ถ้าพี่ๆเห็นในกล้องนะคะ เขาจะมีความแบบ ลึกนะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ลึกมากนะคะ มันทำให้ ขนาดของล้อนะคะ มัน หน้ายางมันใหญ่ขึ้น เพราะว่ามันออฟเซ็ต เยอะเนาะ เนี่ยค่ะ หน้ายางก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะของโอตานินะคะ ซีรีส์ยาง 33 คูณ 12.5 R 20 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ดอกยางเขาเนี่ยเห็นไหม ดอกยาง AT นะคะ จะไม่ได้บั้งใหญ่ แล้วก็จะไม่ได้ห่างเหมือนตัว ยาง MT ยาง MT ก็คือ mud terrain เนาะ ชื่อก็คือ mud นะคะ ก็คือวิ่งแบบโคลนแบบที่ขรุขระออฟโรดอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน all terrain นะคะ ก็คือวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระนั่นเองค่ะ ด้านล่างนะคะของรุ่น นี้นะ เนี่ยค่ะ FX4 Max เห็นไหมคะ ตัวโช้คค่ะ เขาเป็นโช้ค Fox นะคะ ซึ่งเป็นโช้คที่แบบอันดับ1ใน3ของ ประเทศ เอ้ย ไม่ใช่ประเทศสิ ของโลกเลยล่ะ อันดับ1ใน3ของโลกเลยนะคะ เนี่ย ช่วงล่างดีมากเลยนะคะ ยกสูงเพิ่มขึ้น 2 นิ้ว นะ ยกสูงเพิ่มขึ้น 2 นิ้วนะคะ เรายังใช้โช้คเดิม ใช้สปริงเดิมได้อยู่นะคะ คันนี้เป็นรถของคุณอ้อมค่ะ คุณอ้อมมาหรือยังอ่ะ คุณอ้อมค่ะ คันนี้หล่อค่ะ รถใครหล่อมาก คุณอ้อมมาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับคุณอ้อมนะคะ คุณอ้อมก็ จะรับรถวันที่ 27 นี้แล้วนะคะ รถสวยมากเลยค่ะ คุณอ้อม ล้างแล้วแบบ หล่อเงาวิ้งเลยนะคะ ใส่เป็นตัวบันไดข้างของ Hamer ค่ะ ตอนนี้เป็นรุ่น Shadow นะคะ เนี่ย ถ้าใส่บันไดข้างนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันรูปทรงสวยนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ แล้วก็ตัว Hamer เนี่ยเขาก็เป็นเหล็กหนานะคะพ่นด้วยสีที่แบบไม่เป็นสนิมด้วย